ได้อย่างบาทนี่รอรอเฮานี่
สี่หมื่น
รอหรือแม่แม่ตัวนี้อุ้ยสี่หมื่นแม่เด้นี่พี่น้องอุ้ยสูงนี่นี่จังลูกสร้างอุดรบ่ หรือลูกผู้ใด นี่สร้างอุดรเพราะว่าหุ่นสูงพี่น้องเพราะว่าพอสร้างอุดรสูงร้อยสี่ได้เนาะนี่เนาะ ร้อยสี่สิบน่าจะได้บวกลบเลยพี่น้องเป็นลูกสาวสร้างอุดรสายสูงสายใหญ่เป็นควายใหญ่เพิ่นพี่น้องอู้สี่หมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่เพิ่นมึงหันนี่แม่นบ่ อุ้ยแม่ใหญ่ๆพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ลูกสาวงามพี่น้องเนาะสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้คันผู้ใดเลี้ยงควายถ้าเป็นสายพัฒนานี่ราคานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะได้เลยเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสายพัฒนาต่อยอดได้เลยลูกช้างอุดรสูงพี่น้อง พอสร้างอุดรนี่สูงร้อยเจ็ดสิบแปดเด้นี่ร้อยสี่ได้แล้วพี่น้องเนาะโดยประมาณสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้เป็นควายงามควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวผมสิ ขอเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เบิ่งรอบตัวไว้พี่น้องเนาะเบิ่งรอบตัวควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสวยงามเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้พี่น้องเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นควายงามอ่ะ อ่ะเบิ่งคักๆกันนะ <laughs> ซอยเบิ่งคักๆเป็นจังไดงามบ่ ใครอยู่เนาะควายงามเพิ่นเบิ่งนมมันได้มึงหันแม่นบ่นมสีเต้าอยู่บ่ สีเต้าอยู่เพิ่นว่านมงามอยู่เพิ่นว่าเบิ่งคักแล้วเด้พี่น้องผู้ใดผู้ใดสนใจอยากเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ตอบโจทย์ได้เลยเป็นควายสายพัฒนา สี่หมื่น เพิ่นเปิดไว้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเช้ามื้อนี้คึกคักคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเสาร์วันที่ยี่สิบ เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเนาะคึกคักคือเก่ามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตัวนี้ ขายบ่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นลบแล้วฉีดสีแล้วเพิ่นลบอ่ะ ฉีดสีแล้วเพิ่นลบ เพิ่นให้เท่าใดคือได้ลบสีลูก <laughs> บ่ได้กันโอ้เว้าคนละโอ้ไปคนละหลักเลยป้าดพี่น้องอันเจตนาว่าจักเนาะมันก็ไกลกันเด้เนาะเฮาเปิดไปจังได
สามแปดครับ
สามแปดเพิ่นว่าเพิ่นต่อสองแปดมันคนละหลักเลยพี่น้องเป็นหมื่นเลยพี่น้องอันนี้คือเวียดเพิ่นก็ถือโอกาสเลย <laughs> เฮาต้องเก่งท่านเพิ่นเนาะเฮาต้องเก่งท่านเพิ่นสั้นๆได้ขายได้ผู้ลังคนพี่น้องเนาะสามแปดเพิ่นน้องเพิ่นเปิดไว้สายเนื้อตันจือลือเนาะลูกเนาะตันเป็นควายตันโอ้ให้สามหมื่นสี่แล้วเฮาบ่ทันขายมันยังขาดทุนอยู่เพิ่นว่า มันตันดีมันตนโตดีพี่น้องเนาะสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่ แม่อ่าเขาเอิ้นว่าควายหมันล่ะควายเนื้อล่ะพี่น้องเนาะตีเป็นควายเนื้อไปแล้วพี่น้องมันใหญ่ เป็นแม่พันธุ์ได้ลูกมาแล้วแต่ว่าต่อไปมันบ่ได้ลูกมันก็เลยเป็นหมันอันนี้เขาเอิ้นว่าหมันพี่น้องสามสิบแปดเป็นควายเนื้อโดยตรง เนาะอ่ะสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาตอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
หกเจ็ดศูนย์ศูนย์
หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อ่ะสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะ อย่างต่อมาทางพี่พี่น้อง ไปเบิ่งทางผีพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรตัวนี้เพิ่นได้ขายแล้วบ่ย่างตัวสวยๆหล่อๆนี่ ควายงามเพิ่นตัวนี้ได้ขายแล้วเนาะลูกเนาะตัวนี้ย่างเนาะ ตัวใดตัวนี้เปิดไว้ สามสิบห้าเนาะเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้งามอีหลีเด้อพี่น้องดาวเด่นวันนี้ตัวนี้ได้เลยพี่น้องเนาะเป็นดาวเด่นสามสิบห้าเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์งามๆสูงอยู่ร้อย สามสิบหก สามสิบเจ็ดได้เนาะความสูงเพิ่นเนาะได้เลยบวกลบเลยพี่น้องเนาะมันงามมันสวยอีหลีพี่น้องเนาะควายสวยควายงามเพิ่นเบิ่งบรรยากาศอ่าเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตาหน้าสวยพี่น้องหน้าหม้อทองชัดเจนพี่น้องอัตลักษณ์ได้เลยแข้งขาดีเบิดพี่น้องอุ้ยทองพร้อมอุ้ยราคาทองได้สามสิบห้าพี่น้องเนาะราคานี้ท้องด้วยพี่น้องเนาะเป็นควายทองพร้อม โอเคเลยพี่น้องเนาะตัวนั้นขายไปเท่าไหร่ลูกเฮา
ขายเท่าไหร่บัวเจ้ามาฝากนะครับ
โอ้เพิ่นเอามาฝากไว้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
อันนี้จำเบอร์โทรไม่ได้ครับ
โอ้
ห้อยเนตรครับ
ห้อยเนตรจำเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรเพิ่นถือไว้ กาฬสินธุ์เนาะเป็นควายกาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์ห้อยเนตรกาฬสินธุ์เดี๋ยวถ้าเห็นเพิ่นสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้มันงามพี่น้องเนาะน่าเอาไปเลี้ยงเลยเป็นควายสายเลี้ยงเด้อพี่น้องสายเลี้ยงงามๆมันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เป็นบรรยากาศทางพี่พี่น้องเนาะโอ้ยทางพี่ หอยเวียดซะมาหลายพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันแขนๆเท่าใด เพิ่นกำลังต่อรองกันควายแขน <laughs> เวียดมาหุ่มอยู่พี่ตัวพี่น้องพี่นะเวียดเวียดทั้งนั้นเลยพี่น้องอยู่นี่ อ่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งการต่อรองของหอยเวียด เบิ่งการต่อรองของหอยเวียดทั้งพี่น้องเนาะอ่ะ <laughs> ควายสายตางก็มีควายจับก็มีพี่น้องเนาะควายมูลาก็มีควายไทยเฮาก็มีพี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกสายเผือกเฮาแม่ลูกสายเผือกจักบาทครับ เปิดสามแปดเป็นแม่ลูกสามแปดลูกผูพี่น้องสามสิบแปดแม่ลูกลูกผูเป็นสายเผือกพี่น้องเนาะสามหมื่นแปดพันเฮ้ยคือสามตัวตัวแม่นั่นก็มี ตัวแม่นํตัวนี้พี่น้องเป็นแม่ เป็นควายแม่ควายผูควายแม่ใหญ่สามชุดชุดนี่เท่าไหร่ เบิดตัวเบิดทั้งสามตัวเท่าไหร่ครับ เป็นควายชุดเพิ่นเป็นบ่ห้าหมื่นกว่าโอ้หาเท่าไหร่ชุดใหญ่สายเผือกพี่น้องเนาะมานํกันพี่น้องแม่กับม่านอีกอุ้ยพี่น้องเนาะหาเท่าไหร่
ห้าหมื่นสอง
ห้าสิบสองสามตัวสี่หัวใจพี่น้องในท้องเพิ่นแถมไปอีกห้าสิบสองนี่พี่น้องเนาะนี่สามตัวชุดเผือกเพิ่นพี่น้องชุดงามๆเพิ่นชุดเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะอันในชุดนี่ก็ชุดดำแต่ว่าห้อยเวียดกำลังมาต่อรองพุ่น ห้อยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นมีแต่ควายใหญ่ๆงามๆเพิ่นพี่น้องบุ้ย สุดยอดเพิ่นกำลังต่อตัวใด
ต่อสี่สี่โต
อู้สี่ตัวเลยโอ้สองตัวสองตัว โอ้เพิ่นกำลังต่อสองตัว ใหญ่ควายใหญ่เพิ่นเวียดมักแนวนี่พี่น้องควายเป็นผู้ใดเลี้ยงควายให้เลี้ยงแบบไว้แบบนี้เวียดเพิ่นมักบ่มีว่าบ่ได้ขายคันมาตลาดพี่น้องเพราะว่ามันควายอ้วนเวียดนี่สนใจ สองตัวเฮาอยากได้เท่าใด
ตัวละ สามหมื่น
โอ้นี่เพิ่นกำลังมาต่อรองอยู่ <laughs> ขายบ่ซั่น <laughs> พอขาดทุนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เวียดเวียดได้กำไรอย่างเดียวว่าสันแม่นอยู่บ่
ตัวสามสองฮะสี่ตัวนี่ห้าตัวนี่
โอ้
กำไรตัวละยี่สิบบาท
<laughs> อีหลีบ่โอ้เวียดเพิ่นว่าแม่นอีหลีบ่ ได้กำไรตัวละยี่ ขาดทุนตัวละหมื่น <laughs> มันจะไปไหนเงิน <laughs> มันมาไทยอยู่บ่ <laughs> มาอยู่ไทยหมดว่าซั่นว้ายเพิ่นคือเว้าจังว่านั้นโอ้นี่ควายชุดเพิ่นใหญ่ๆเพิ่นกำลังต่อรองสองตัวนั่นบ่ เพิ่นกำลังต่อรองอยู่สองตัว
มันต่อสามตัวนี้
โอ้สามตัวนี่โอ้
ไทย
โอ้เพิ่นกำลังต่อสามตัวควายไทยควายนี่บ่เอามูลานี่บ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักมูลานี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะตัวนั้นห้าสิบสองสามตัวชุดนี้ อืม
นั่นแหละตัวสามสองเลย มักตัวใดก็เรียกกันหมด
<laughs> ตัวละสามสิบสองมักตัวใดเลือกเอาเพิ่นว่าเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาทนี่ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
แปดศูนย์เก้าสี่
แปด
แปดศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองอยากได้เอาควายชุดเผือกไปเลี้ยงห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งหลักกันได้ทองอีกเป็นสี่ตัวสี่เออสามตัวสี่หัวใจพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่คาดว่าจะได้ขายอยู่พี่น้องเนาะเวียดกำลังสนใจเป็นควายเวียดมากพี่น้องเนาะ เห็นควายงามทางหนึ่งพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางหนึ่ง เมื่อนี้เป็นตาได้ขายเบิดสุดตัวอยู่พี่น้องเพราะว่าเวียดหลายคนหลายควายหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิพยายามพยายามเลาะให้ได้เบิดสุดตัวเนาะพี่น้อง <laughs> ในห้อยเพิ่นอยากได้จักบาท
เจ้าหวานพวกครับคุณเจ้าของคน
โอ้ ในห้อยอยากได้จักบาท สามสิบ
สามหมื่น
สามหมื่นสองตัวผู้หนึ่งอยากเอาแม่ผู้หนึ่งอยากเอาลูก <laughs> ลูกลูกแม่บ่ โอ้ลูกแม่ลูกงามเนาะลูกแม่
เอาเอาลูกมันเอาไปไว้เนี่ยมา
<laughs> สามหมื่นผู้หนึ่งเสียวแม่ได้เด่นผู้หนึ่งเสียวลูกมัน <laughs> สามหมื่นเขาอยากได้ว่าสันเพิ่นว่าอ่ะเบิ่งหน้าตาห้วยลูกแรกอยู่ตัวนี้เนาะ ลูกแรกคนควายลูกแรกอยู่เลยพี่น้องเป็นควายลูกแรกจ่ายลูกดีนี่ลูกเพิ่นลูกเพิ่นงามงามสามหมื่นก็ถือตัวละสิบกว่า อืม ลูกมันสิได้อยู่บ่เก้าเก้าหมื่นโอ้เก้าพัน
จ้าเพิ่นว่าไปเอารถ
โอ้เพิ่นว่าไปว่าซั่นมันควายงามอยู่
ซื้อมันก็ซื้อห้าพัน
โอ้ประมาณห้าหกพันเพิ่นคันซื้อกันมันก็สิเหลือแม่อยู่ หลายตัวนี่เหลือแม่อยู่สองกว่ามันสิไปได้บ่นี่ <laughs> ถ้าแยกลูกเพิ่นเอาเท่าใด เพิ่นกำลังสนใจลูกมัน
หมื่นเอ็ด
ฮะ สิบเอ็ดเด้ลูกมันตาสิบเอ็ด ตาสิบเอ็ดเพิ่นว่าลูกมันสิบเอ็ดมันจะสิเหลือแม่อยู่หน่อยเนาะถ้าซั่นมันสิติดแม่หลายเพิ่นว่า ถ้าซั่นมันสิติดแม่หลายอ่ะเอาไปเทิงแม่เทิงลูกซะเพิ่นว่า อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เผือกเข้าจักบาทครับเผือกเข้า เผือกจักบาท
พันหาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่สาวเด้พี่น้องแม่สาวสายเผือกเด้พี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเป็นเขาเปิดกว้างเป็นควายแม่สาวสายเผือกเปิดกว้างดีดีเขาเพิ่นพี่น้องเนาะสายบ้านเฮาสายหนาเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงราคานี่บ่มีขาดทุนเพราะมันเบาราคาเบาๆสิบหกห้าร้อยต่อรองได้เด้เนาะต่อรองได้จักหน่อยเป็นราคาหน้าต่อรองพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากต่อรองควายแม่สาว สายเผือก กระโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะเบิ่งคักๆเบิ่งรอบตัวพี่น้องผมถ่ายทำให้ละเอียดพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งควายสายเผือกสิบหกห้าร้อยหายากเด้อพี่น้องราคาควายราคาประมาณนี้อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาตขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สี่แปดแปด
ศูนย์สี่เจ็ดแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองอีกเทื่อนึงกันนะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์สี่แปดแปด
ศูนย์สี่แปดแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองเด้อคุณน้องผู้ใดสนใจควายเผือกโทรมาเบอร์นี้ได้เลยแม่สาวสายเผือกสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เบาๆต่อรองได้จักน้อยขอบคุณหลายๆหมานครับผมนี่คือราคาควายเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย
กับสองหมื่นห้า
อืม
ฮะ เขาสิสเปรย์เขาอยากได้น้ำเฮา
<laughs> ตัวตัวนี้ลูกของตัวไหนโอ้ตัวมันถือไปตั้งหากนึกว่ามาทำกัน โอ้นี่ลูกลูกมันขายไปเท่าไหร่ ลูกมันขายไปเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองห้าอุ้ยจะมางามเถอะเนาะ ขายไปแล้วเนาะ อุ้ยงามอีหลีแม่เพิ่นงามแม่เพิ่นขายไปเท่าไหร่แม่ แม่ขายไปเท่าไหร่ สามสิบแปดสองเจ็ดโอ้ยควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ควายงาม ได้ควายงามไหมอุ้ยสุดยอดเลยเสียไปส่ง อุ้ยลูกสาวผู้ใดคืองามแท้
ลูกบักไอ้ สร้างอุดร
อุ้ย
เบิ่มพันละ
เบิ่มพันล้านโอ้ลูกสาวงามงามเนาะ คันควายงามอันเหลือเท่าใดบาทนี่รอรอเฮานี่
เดี๋ยวสี่หมื่น
รอหรือแม่แม่ตัวนี้อุ้ยสี่หมื่นแม่เด้นี่พี่น้องอุ้ยสูงนี่นี่จังลูกสร้างอุดรบ่ หรือลูกผู้ใด
สร้างอุดร
นี่สร้างอุดรเพราะว่าหุ่นสูงพี่น้องเพราะว่าพอสร้างอุดรสูงร้อยสี่ได้เนาะนี่เนาะ ร้อยสี่สิบน่าจะได้บวกลบเลยพี่น้องเป็นลูกสาวสร้างอุดรสายสูงสายใหญ่เป็นควายใหญ่เพิ่นพี่น้องอู้สี่หมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่เพิ่นมึงหันนี่แม่นบ่ อุ้ยแม่ใหญ่ๆพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ลูกสาวงามพี่น้องเนาะสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้คันผู้ใดเลี้ยงควายถ้าเป็นสายพัฒนานี่ราคานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะได้เลยเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสายพัฒนาต่อยอดได้เลยลูกช้างอุดรสูงพี่น้อง พอสร้างอุดรนี่สูงร้อยเจ็ดสิบแปดเด้นี่ร้อยสี่ได้แล้วพี่น้องเนาะโดยประมาณสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้เป็นควายงามควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวผมสิ ขอเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เบิ่งรอบตัวไว้พี่น้องเนาะเบิ่งรอบตัวควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะสวยงามเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดพี่น้องเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นควายงามอ่ะ อ่ะเบิ่งคักๆกันนะ <laughs> ซอยเบิ่งกะคักเป็นจังไดงามบ่ ใครอยู่เนาะควายงามเพิ่นเบิ่งนมมันได้มึงหันแม่นบ่นมสีเต้าอยู่บ่ สีเต้าอยู่เพิ่นว่านมงามอยู่เพิ่นว่าเบิ่งคักแล้วเด้พี่น้องผู้ใดผู้ใดสนใจอยากเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ตอบโจทย์ได้เลยเป็นควายสายพันธุ์สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น อ่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปด
สี่แปด
สามแปด
สามแปด
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพันธุ์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องเนาะสี่หมื่นต่อรองได้เนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้อ่อนซ่อนน้องสาวเพิ่นมึงหันนี่เนาะงามเนาะน้องสาวเพิ่นก็งามเด้อพี่น้องมึงหันนี่งามงามควายแม่เพิ่นให้ลูกดีอ่ะ ห้อยประวิตรงามๆจักบาทนี่ สองหมื่นอุ้ยสบายงามห้อยประวิตรเจ็บควายรอ สองหมื่นซื่อๆสายไหนหูบ่
สายเบิ่มครับ
เบิ่มพันล้านโอ้ยรอของเพิ่นนี่หลีบักผู้น้อยรอรอสองหมื่นผู้ใดอยากได้ควายรอไปเป็นพอขอกพอขายพอพันตอบโจทย์ได้เลยถ้าว่าอยากได้ตัวนี้อยู่บ้านเพิ่น เป็นลอยตัวหน่อย <laughs> ควายหน่อยกำลังหาควายหน่อยโอ้ยห้อยประวิตรมีแต่งามแต่ว่าเพิ่นเลือกแต่งามๆเด้อพี่น้องเพิ่นเลือกแต่ควายงามแม่ก็มีผู้ก็มีน้อยประวิตรเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นมีแต่งามแบบนี้แหละตัวอย่างสองหมื่นต่อรองได้เด้อพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเพิ่นไว้
ศูนย์เก้าแปดหกห้าสามเก้าหนึ่งหกสอง
อีกเท่านึง
ศูนย์เก้าแปดหกห้าสามเก้าหนึ่งหกสอง
อันนายห้อยรูปรอเพิ่นก็อยากได้ควายรอไปเลี้ยงเอาไปฝากพี่ต่อน้องรออีหลีพี่น้องเนาะสองหมื่นขอบคุณหลายๆหมานห้อยประวิตรเอาไปขึ้นคอกเอาขึ้นรถได้อ่ะเพิ่นกำลังเอาไปขึ้นรถพี่น้องเนาะห้อยประวิตรเพิ่นซื้อควายรองามๆมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาเลาะมาชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรกะเอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ